ห้องเรียนครูเปิ้ล
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ Selamat Hari Raya Aidiladha นะคะ ยินดีต้อนรับลูกๆชั้นป.1 เข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เราได้พักผ่อนไป 1 สัปดาห์นะคะ คุณครูนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนนะคะ ยังไม่ลืมสิ่งที่คุณครูสอนไปที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะคะ คุณครูสอนสระอะไรไปแล้วเอ่ย เก่งมาก นักเรียนยังจำได้อยู่เลยนะคะ ก็คือสระอานะคะ สระอานะคะ สระอาเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวลูก สระอาเป็นสระเสียงยาวนะคะ สระอาเป็นสระเสียงยาว เวลาเราเขียนนะคะ เราจะเขียนไว้หลังพยัญชนะนะคะ เมื่อพยัญชนะมาผสมกับสระอานะคะ พยัญชนะตัวนั้นก็จะอ่านออกเสียงสระอานะคะ อย่างเช่นคำว่า กออากา ต่อไป ขออาขา นะคะ ต่อไป ตออาตา นะคะ ต่อไป งออางา นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับการแจกลูกนะคะ การอ่านแจกลูกและการเขียนแจกลูกสระอากันนะคะ นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคำแรกนะคะ เราจะมาฝึกอ่านแจกลูกสระอากันก่อนนะคะ คำแรกนะคะ คือคำว่าอะไรคะ คือคำว่า กออากา กออากา ต่อไปคำที่สอง คำที่สอง ตออาตา ตออาตา ต่อไปนะคะ ต่อไป มออามา มออามา ต่อไปนะคะ ต่อไปคำว่า ขออาขา ขออาขา ต่อไปคือคำว่า อะไรคะ ออาอา ออาอา นะคะ สำหรับนะคะ เป็นไงบ้างคะ สระอานะคะ ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนทุกคนยังไม่ลืมสระอาของคุณครู
ต่อไปไปทบทวนกลอนสระอากันนะคะ
นักเรียนยังจำกลอนสระอาของคุณครูได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะมาลองอ่านกลอนสระอาพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณครูหวังว่าโรงเรียนปิดไปหลายวันนะคะ กลอนสระอาของคุณครูนะคะนักเรียนสามารถจำได้แล้วนะคะ พร้อมหรือยังคะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ ปา ป่าป้า สระอาปาป้า มีกบตัวใหญ่ ในกระเป๋าคุณป้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปา ป่าป้า สระอาปาป้า มีกบตัวใหญ่ ในกระเป๋าคุณป้า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกลอนสระอานะคะนักเรียนลองนับดูหรือยังคะว่า มีสระอาทั้งหมดกี่ตัว ใครลองนับแล้วบ้างเอ่ย ถ้ายังไม่ลองนับนะคะเดี๋ยว หลังจากเลิกเรียนนี้นะคะให้นักเรียนลองไปนับดูนะคะว่าในกลอนสระอาของคุณครูนะคะมีสระอาทั้งหมดกี่ตัวนะคะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะกิจกรรมในวันนี้นะคะคุณครูได้ให้นักเรียนทำในสมุดนะคะสมุดภาษาไทยเล่มนี้เลยนะคะเอาขึ้นมาเลยนะคะสมุดภาษาไทยเล่มนี้และคุณครูมีตัวอย่างให้ในใบงานนะคะคุณครูเขียนในใบงานเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูด้วยนะคะในใบงานที่3นะคะชุดนี้นะคะแผ่นนี้นะคะนะคะลองเอาขึ้นมาดูเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำอะไรเดี๋ยวนักเรียนมาฟังคุณครูอธิบายพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนเขียนแจกลูกสะกดคำสระอานะคะลงในสมุดภาษาไทยเล่มนี้นะคะ นะคะ สมุดภาษาไทยเล่มนี้ของนักเรียนมีกันแล้วนะคะทุกคนนะคะนะคะขั้นตอนในการเขียนลงในสมุดภาษาไทยนะคะคุณครูนะคะได้ให้ตัวอย่างนะคะอยู่ในใบงานที่3นะคะนักเรียนเปิดใบงานที่3เลยนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะที่คุณครูให้นักเรียนทำกิจกรรมตามคุณครูนะคะแต่ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดภาษาไทยของนักเรียนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะในการทำ กิจกรรมที่3นี้นะคะก็คือ ในสมุดนะคะนักเรียนเปิดสมุดมาแล้วจะมีเส้นหน้ากันแล้วทุกคนนะคะในส่วนของการทำงานทุกครั้งเราจะต้องทำอะไรเอ่ยอันดับแรก เราจะต้องเขียนวันที่นะคะวันที่นะคะ วันที่วันนี้วันอะไรเอ่ย วันนี้วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่เท่าไหร่คะใครตอบคุณครูได้บ้าง วันจันทร์ที่ 26 นะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะพ.ศ. 2564 นะคะ ต่อไปนะคะ บรรทัดต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเขียนโจทย์ตามคุณครูเลย นั่นก็คืออะไรเอ่ย ใครอ่านออกแล้วบ้าง นั่นก็คือเขียนแจกลูกสะกดคำสระอานะคะ ให้เราลอก เขียนโจทย์ตามคุณครูไปเลยนะคะ และคุณครูจะให้นักเรียน เขียนแจกลูกสะกดคำสระอาทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันนะคะ ซึ่งคุณครูมีตัวอย่างมาให้แล้วในข้อที่ 1 นะคะว่าเราจะเขียนแจกลูกสะกดคำสระอาแบบไหนนะคะ นะคะ พอนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมด 6 ข้อนะคะ นักเรียนขีดเส้นใต้ข้างล่างนะคะ นักเรียนขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ และอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลและชั้นของตัวเองนะคะ นะคะ พอทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะที่สำคัญต้องส่งงานคุณครูในไลน์กลุ่มผู้ปกครองหรือในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเปิ้ลก็ได้นะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ